สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มก็จะมาแนะนำตัวกับเพื่อนๆใน YouTube อะค่ะ สำหรับ เพื่อนๆใน YouTube บางคนนี่อาจจะ ไม่เคยรู้จักอิ่มมาก่อน หรือไปรู้จักอิ่มมาจาก เว็บอิ่มที่ไหนสักที่ แล้วก็ต่อเนื่องกันมาเพิ่งมาเจอกันใน YouTube แต่ไม่เคยเจอกันใน Facebook หรือ Twitter นี่ก็เลยต้องแนะนำตัวก่อน เพราะว่าถ้าเป็นเพื่อนใน Facebook นี่คือมันรู้จักกันมาอยู่ 6 ปีได้ค่ะ ตั้งแต่เขาเริ่มมี Facebook ในประเทศไทยนั่นคืออิ่มเล่นมาเนาะ ส่วนที่ต้องแนะนำตัวเพราะว่าบางคนก็ไม่รู้ว่าเราเป็นใคร อะไรยังไงแล้วมาสร้าง Channel ตกลงจะขายตุ๊กตาหรือว่าจะใช้ ทำอะไรเงี้ย บางคนเขาก็อาจไม่เข้าใจ ก็ วัตถุประสงค์จริงๆก็คือ ขายของด้วยค่ะ แล้วก็เล่นด้วย คือทั้งขายทั้งเล่นและทำงานทุกอย่างไปใน ทั้งหมด เลยสร้าง Channel ขึ้นมาหมายถึงว่าจริงๆสร้าง Channel มาเมื่อปี 2011 แล้วนะคะ ก็คือ 5 ปีที่แล้วแต่ไม่ค่อยได้อัพอะไรเลย เพราะว่าเวลาก็ไม่ค่อยมีแล้วส่วนใหญ่เวลาถ้ามีเหลือก็จะไปเล่น Facebook แล้วก็ตั้งค่าส่วนตัวคือไม่ได้รับแอด Facebook มานานถึง 4-5 ปีเช่นกันก็ คนที่อยู่ใน Facebook ก็จะเป็นพวกเพื่อนที่เล่นออนไลน์มาด้วยกันตั้งแต่แรกๆนานมากเลยอะค่ะ เดี๋ยวเข้าเรื่องก่อนคืออิ่มจะแบ่งการแนะนำตัวของอิ่มเป็น 3 ส่วนเพื่อทำความเข้าใจว่าวัตถุประสงค์ของการใช้ YouTube ของอิ่มคืออะไรนะคะ การแนะนำตัว 3 ส่วนก็จริง แต่ส่วนที่ 4 มันจะเป็นส่วนของงานเขียนอิ่มที่เขียนไว้เมื่อ 5 ปีก่อนเรื่องเหตุผลที่คนเราเล่น Facebook หรือใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ ดังนั้นถ้าอยากจะรู้จักอิ่มก็กรุณามาฟังคำแนะนำตัวจากอิ่มก่อน ส่วน วิดีโอในภาพนี่คืออิ่มก็ใช้ location ก็คือเป็นสวนบวกหาดก็เหมือนกับได้เที่ยวไปในตัวเลยก็ ขอบคุณสวนบวกหาดมาณที่นี้ด้วยค่ะ เริ่มแรกก็คือแนะนำตัวส่วนนี้คือส่วนแรกอิ่มจะพูดถึงการศึกษาและการทำงานของตัวเองค่ะ อิ่มจบ ไม่ใช่สิตอนอนุบาลกับตอนประถม ถึงป.2 เนี่ยเรียนอยู่ที่เชียงรายวิทยาคมค่ะ คืออิ่มเกิดที่จังหวัดเชียงรายแต่ บ้านคือพ่อแม่ญาติพี่น้องอยู่ พะเยาค่ะอำเภอแม่ใจ ตำบลแม่สุกะตำบลสีถ้อยนี่คือญาติพี่น้องกันทั้งนั้นอำเภอทั้งอำเภอนะคะส่วนใหญ่ก็เป็นญาติพี่น้องกัน แล้วก็ไปแต่ไปเกิดที่เชียงรายเพราะแม่ก็ทำงานเชียงรายส่วนใหญ่ คนเหนือนะคะส่วนใหญ่มันก็ไปทั่วค่ะคือเป็นญาติพี่น้องกันก็อยู่ทั้งพะเยาเชียงรายเชียงใหม่ ทีนี้มาพูดถึงตอนป.2 จบเรียนที่เชียงรายวิทยาคมยังไม่ทันจบก็แม่อยากให้ย้ายโรงเรียนไปใกล้ที่ทำงานก็ไปเรียนต่อที่สันติวิทยาโรงเรียนสันติวิทยาเรียนป.3 ป.4 พอป.5 แม่ย้ายไปรับราชการที่น่านอิ่มก็เลยเข้าโรงเรียนราชานุบาลน่านก็เหมือนอนุบาลเชียงใหม่เนี่ยค่ะเป็นโรงเรียน พระราชทานเนี่ยแหละทีนี้พอจบ ราชานุบาลน่านอิ่มก็ต่อม.1 สอบเข้าได้ที่สตรีศรีน่านแต่ทีนี้แม่ต้องย้ายมารับราชการที่ลำพูนอีกอิ่มก็เลยต้องย้ายกระทันหันมาเข้าโรงเรียนมงคลวิทยาลำพูนค่ะ ทีนี้เรียนมงคลวิทยาก็ได้แค่ปีกว่าๆเอง จะขึ้นม.3 แม่ก็ย้ายมาเชียงใหม่อีกมารับราชการที่เชียงใหม่อิ่มก็เลยย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนเชียงใหม่คริสเตียนแล้วสอบเข้าม.4 5 6 ได้ที่ ยุพราชวิทยาลัยสายวิทย์คณิตนะคะเป็น ตอนนั้นก็สอบภาคแรกของเขาได้ด้วยภาคพสวทแต่อิ่มไม่ติดพสวทแต่ติดไปรอบแรกเลยสายวิทย์คณิตค่ะไม่ได้อิ่มไม่ได้อยู่ในกลุ่มพสวทแต่สอบชุดนั้นเนาะโอเค สำหรับยุคนั้นนะคะ ทีนี้ มหาวิทยาลัยก็อิ่มสอบติดตั้งแต่โควต้าภาคเหนือแล้วค่ะ สอบติดคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ อิ่มเรียนเอก สาขาเอก major โรคพืชคณะเกษตรศาสตร์นะคะแต่ในระหว่างที่เรียนนี่คืออิ่มมีความสนใจปรัชญากับศาสนาอิ่มก็เลยไปลงเรียน มันก็เทียบได้ก็เท่ากับเป็น minor คือสาขารองเลยค่ะเพราะว่าอิ่มเรียนมาถึง6วิชาเลยค่ะปรัชญากับศาสนาเนี่ยค่ะของคณะมนุษยศาสตร์นะคะ แต่ตอนที่จบปริญญาตรีปริญญาที่อิ่มได้คือวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาเกษตรศาสตร์โรคพืชค่ะ แลบที่จบมาก็คือเป็นแลบ molecular ค่ะ ปัญหาพิเศษที่ทำก็คือ ราแป้งค่ะ ส่วนปัญหาพิเศษตอนนี้หายไปไหนแล้วไม่รู้แต่ก่อนหน้าที่จะทำปัญหาพิเศษตัวนี้นี่ทำเรื่องเชื้อแอคติโนไมซิสที่มีผลต่อการยับยั้ง เชื้อราอื่นๆในโรคพืชเนี้ย อันนี้ก็คือเรื่องคร่าวๆของอิ่มนะคะก็สรุปที่ว่าอิ่มจบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่หรือมช.ได้วิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาเกษตรศาสตร์โรคพืชค่ะ อันนี้คือการศึกษาค่ะ ส่วนการทำงานนี่ ทำงานตั้งแต่สมัยเรียนแล้วเพราะว่าทางบ้านก็ไม่ได้จะมีฐานะอะไรแล้วเขาก็ค่อนข้างมีปัญหา อิ่มก็ ทำตั้งแต่จบม.6 ใหม่ๆก็ไปทำเป็น QC เลยระหว่างรอเข้ามหาลัยนะคะมันจะมีเวลาว่างปิดเทอมก็ไปเป็น QC หรือ Quality Control เป็นสาวโรงงานที่ โรงงานลานนาเกษตรอุตสาหกรรมที่เป็นโรงงานแช่แข็งทางไปแม่ริมสมัยก่อนตอนนี้อิ่มไม่รู้ว่ายังมีอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วพอเข้ามหาลัยก็ทำงานไปด้วยก็ทำทั้ง MK ด้วยเป็นพนักงานเสิร์ฟที่ MK แล้วก็ MK สุกี้อะค่ะแล้วก็ ทำพนักงานเสิร์ฟที่อิ่มอุ่นด้วย ชงน้ำด้วย ค่ะพาร์ทไทม์นะคะเป็นพาร์ทไทม์แล้วก็ช่วยรุ่นพี่ปริญญาเอกเก็บตัวอย่างพืชอะไรงี้บ้างก็ได้รายได้นิดหน่อยแล้วก็ ช่วยอาจารย์เก็บข้อมูลให้โครงการหลวงอันนี้ก็ได้รายได้นิดหน่อยเหมือนกันอะไรเงี้ยช่วงที่เรียนอยู่ ทีนี้พอเรียนจบมา ที่แรกที่ได้งานคือ บริษัทส่งออก บริษัทส่งออกค่ะ ส่งออกผ้าไหมค่ะ แล้วก็เป็นพวกจิวเวลรี่ก็ทำเกี่ยวกับการตลาดเลยแล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายก็คือ supervisor ก็ทำได้ไม่นานก็ลาออกมาอยู่สำนักพิมพ์ค่ะ สำนักพิมพ์ของ Three King Publishing ตอนนั้นเป็น guidebook ก็กำลังจะเปิดตัวกันแล้วทีนี้ก็เขาอยากจะเปลี่ยนคือให้บก.คนใหม่มาช่วยทีนี้ทีมเก่าลาออกอิ่มก็เลยลาไปพร้อมทีมแล้วก็จากนั้นเขาก็มีประกาศเข้าทำงานรับราชการ อิ่มก็ไปสอบแล้วก็สอบสัมภาษณ์ก็ได้ทำจากนั้นก็ ตรงนี้นี่ไม่เล่ารายละเอียดนะคะก็ให้รู้แค่นี้พอแล้วจากนั้นก็ทำได้อยู่ประมาณ3ปีเลยมั้ง3ปี4ปีทีนี้ค้าขายช่วงนั้นค้าขายดีกิจการดีก็เลยลาออก มาค้าขายอย่างเดียวเลยเงี้ยค้าขายก่อนที่ ตอนที่บอกว่าค้าขายดีก็คืออิ่ม ทำให้เช่าบูชาพระเครื่องแล้วมีการประมูลพระเครื่องกันด้วยก็คือค้าขายพระเครื่องกับของเก่าของสะสมเนี่ยค่ะ ทีนี้มันก็มาเจอช่วงที่วิกฤตก็คือการเมืองสีเสื้อกับ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีช่วงนั้นก็เลยเจ๊งค่ะมันก็มีเหตุผลให้เจ๊งนั่นแหละ แต่เรื่องตุ๊กตานี่เดี๋ยวจะไปว่ากันเพราะตุ๊กตานี่ทำมานานมากเลย10 กว่าปีตั้งแต่รับราชการ แล้วนะคะค่ะ อันนี้ก็คือส่วนของที่จะแนะนำตัวเบื้องต้นก่อน ค่ะ อันนี้ก็คือส่วนของ part แรกนะคะ คือส่วนที่ 1 การแนะนำเรื่องของ ตัวเองเกี่ยวกับการศึกษาและการทำงานค่ะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ส่วนที่ 2 นะคะ อีกวิดีโอหนึ่งค่ะ ค่ะสำหรับการแนะนำตัวของอิ่มคือ การ ศึกษาและการทำงานก็มีเท่านี้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ